สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่เรื่องของเส้นขนาน โดยอันนี้นะคะจะเป็นทำไมเส้นตรงที่ตั้งฉากกันผลคูณของความชันเท่ากับลบหนึ่ง จากทฤษฎีบทที่ว่าเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อผลคูณของความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากับลบหนึ่ง เราไปเริ่มพิสูจน์ขาไปกันเลยนะคะ ก็คือเราเริ่มโดยให้ แอล หนึ่ง และ แอล สอง เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y มีความชันเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ตามลำดับ ถ้า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง แล้ว จะได้ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับลบหนึ่ง อ่า แล้วเราก็ให้ แอล หนึ่ง prime และ แอล สอง prime เป็นเส้นตรง ที่ผ่านจุดกำเนิด และขนานกับ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ตามลำดับ อ่า แอล หนึ่ง prime ผ่านจุดกำเนิดก็คือจุดศูนย์ ขนานกับ แอล หนึ่ง อ่า แล้วก็ แอล สอง prime ผ่านจุดกำเนิดคือจุดศูนย์ และขนานกับ แอล สอง จะได้ ความชันของ แอล หนึ่ง prime เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง และความชันของ แอล สอง prime เท่ากับ เอ็ม สอง และลากเส้นตรง ให้ผ่านจุดหนึ่งศูนย์ และตั้งฉากกับแกน x โดยตัดเส้นตรง แอล หนึ่ง prime และ แอล สอง prime ที่จุด P และจุด Q ตามลำดับ ก็คือลากเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นที่ตั้งฉากกับแกน x ที่จุด หนึ่ง ศูนย์ ก็คือ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ โดยตัดเส้นตรง แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง prime ก็คือจุดนี้ที่จุด P และ แอล สอง prime และ แอล สอง prime ตรงนี้ที่จุด Q อ่า จากรูป ให้จุด P มีพิกัดเป็น หนึ่ง เค ก็คือจุด P เป็น หนึ่ง เค อ่า แล้วก็เนื่องจากเส้นตรง แอล หนึ่ง prime ผ่านจุด ศูนย์ ศูนย์ ก็คือที่จุดกำเนิด และ หนึ่ง เค ก็คือที่จุด P จะได้ แอล หนึ่ง prime มีความชันเป็น K ลบศูนย์ส่วนด้วย หนึ่ง ลบศูนย์ ซึ่งมีค่าเท่ากับ K ส่วนหนึ่งก็คือ K นั่นคือ เมื่อกี้เราบอกว่า แอล หนึ่ง prime เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหม นั่นคือความชัน เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ K อ่า ดังนั้น พิกัดของจุด P คือ หนึ่ง และ เอ็ม หนึ่ง นั่นเอง ในทำนองเดียวกันเราก็จะได้ว่าพิกัดของจุด Q คือ หนึ่ง เอ็ม สอง เพราะว่าเนื่องจาก แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง อ่า ตั้งฉากกับ แอล สอง และจากการสร้างเส้นตรง แอล หนึ่ง prime กับ แอล สอง prime ทำให้ รูปสามเหลี่ยม พี โอ คิว เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่า รูปสามเหลี่ยม พี โอ คิว ก็คือรูปนี้ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จากที่เราก็เลยต้องเอาทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาร่วมด้วยนะคะ ก็คือจะได้ว่า ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง เราก็จะได้ว่า พี คิว กำลังสองเท่ากับ โอ พี กำลังสองบวกด้วย โอ คิว กำลังสอง อืม ก็คือ พี คิว กำลังสองเท่ากับ โอ พี กำลังสองบวก โอ คิว กำลังสอง นั่นก็คือเราจะได้ว่า เออ square root ของ หนึ่งลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย m หนึ่ง ลบ m สองทั้งหมดยกกำลังสอง อ่า ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ ของ โอ พี ก็คือจะเป็น รากที่สองของศูนย์ลบหนึ่งยกกำลังสองบวกศูนย์ลบ m หนึ่งยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก รากที่สองของศูนย์ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง บวกศูนย์ลบ m สองยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้เท่ากับ อ่า m หนึ่งลบ m สอง ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งยกกำลังสอง บวกด้วย m หนึ่งยกกำลังสอง แล้วก็ก้อนหลังนะคะก็จะเป็นบวกด้วยหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองบวกด้วย m สองยกกำลังสอง อ่า จะได้เป็น ก็คือตรงนี้จะเป็นผลต่างกำลังสองจะได้เป็น m หนึ่งกำลังสองลบสอง m หนึ่ง m สองบวกด้วย m สองยกกำลังสองเท่ากับสองบวกด้วย m หนึ่งยกกำลังสองบวก m สองยกกำลังสอง ทีนี้ อ่า เอ็ม หนึ่ง ยกกำลังสองเหมือนกัน เอ็ม สอง ยกกำลังสองเหมือนกัน แสดงว่าตัวหน้าจะเหลือแค่ลบสอง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เท่ากับสอง อ่า จะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เท่ากับเศษสองส่วนลบสอง ซึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ของเราก็ได้เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ แสดงว่าผลคูณของความชันของเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y และตั้งและตั้งฉากกันจะเท่ากับลบหนึ่งค่ะ แล้วก็ในทางกลับกันนะคะ เราก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นมีผลคูณของความชันเท่ากับลบหนึ่งแล้ว เส้นตรงทั้งสองจะตั้งฉากซึ่งกันและกัน ต่อมาเราก็มาดูที่ขากลับนะคะ ก็คือเราให้ แอล หนึ่ง และ แอล สอง เป็นเส้นตรงที่มีความชัน เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ตามลำดับ โดยที่ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ไม่ขนานกับแกน y และให้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่ง ต้องการพิสูจน์ว่า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง อ่า เราเริ่มการพิสูจน์กันเลยที่ว่า อ่า มุมเซตาระหว่างเส้นตรง แอล หนึ่ง และ แอล สอง สามารถหาได้จากแทนเซตาสองลบเซตาหนึ่งซึ่งเท่ากับค่าสมบูรณ์ของแทนเซตาสองลบแทนเซตาหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกแทนเซตาสองบวกอ่าขออภัยค่ะเซตาสองแทนเซตาหนึ่งอ่าซึ่งก็ได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ เอ็ม สอง ลบ เอ็ม หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งบวกลบหนึ่งซึ่งมีค่าเท่ากับอ่าแทนเซตาของเรานะคะก็จะเป็น เอ็ม สอง ลบ เอ็ม หนึ่ง ส่วนศูนย์นั่นเอง แล้วก็เนื่องจากว่าตัวส่วนของเรามันเป็นศูนย์แสดงว่าแทนซีตาไม่สามารถหาค่าได้ แทน ดังนั้น แทนเซตา ไม่สามารถหาค่าได้ ซึ่งจะเกิดก็ต่อเมื่อ มุมเซตามีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา หรือมุมเซตามีค่าเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ซึ่งจากรูปของเรานะคะ มุมเนี่ย ไม่มีทางที่จะเกิน มันก็คือยังไม่ถึงมุมตรงเลย แสดงว่ามันก็ไม่ถึงที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาใช่ไหม อ่า ดังนั้นใน มันก็จะเกิดขึ้นเมื่อที่ว่าเซตาเท่ากับ เก้าสิบ องศาเท่านั้น นั่นก็คือแสดงว่า แอล หนึ่ง และ แอล สอง ตั้งฉากกันนั่นเองค่ะ อ่า ตรงนี้ขออนุญาตลบออกนะคะ อ่า จะขีดออกดีกว่า อ่า แล้วก็ ดังนั้น เมื่อเซตาเท่ากับ เก้าสิบ องศา แสดงว่า แอล หนึ่ง และ แอล สอง ตั้งฉากกันนั่นเองค่ะ ค่ะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการพิสูจน์ขาไปและขากลับของทฤษฎีบทเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อผลคูณของความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากับลบหนึ่ง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ